กราบสวัสดีค่ะเพื่อนรักทุกท่านนะคะ มิตรรักนักลงทุนทุกท่านเศรษฐีมหาเศรษฐี ผู้ที่ต้องการความร่ำรวยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราค่ะ ก่อนอื่นก่อนจะไปดูวิธีการจับเลขวินตามกำลังวันอังคารนะคะวันนี้แอดจะมาสอนการจับเลขวินชุดสามตัวและสองตัว ประจำวันอังคารใช้ได้ทุกวันอังคารโดยใช้ตารางกำลังวันประจำวันอังคารแบบนี้นะคะก่อนอื่นเรามาดูวันนี้วันที่แอดถ่ายคลิปนี้นะคะก็คือวัน จันทร์นะคะวันจันทร์ที่ ยี่สิบ เดือนธันวาคมนะคะ อันนี้คือผล ของเพื่อนบ้านนะคะผลของเพื่อนบ้าน สองศูนย์หก ศูนย์หกและหกสอง ที่ให้ดูเพราะว่า นี่ค่ะ นี่คือตารางกำลังวันประจำวันจันทร์นะคะ สองศูนย์หก ศูนย์หก และหกสอง เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ วิธีการจับเลขวินแบบนี้เพื่อนๆไม่ต้องคำนวณเลยค่ะและสามารถนำกลับมาใช้ชุดนี้นำกลับมาใช้ได้ตลอดทุกวันจันทร์เลยนะคะทีนี้เรามาดูชุดวินของวันอังคารกันบ้างนะคะ เพื่อนๆที่เห็นชุดวินแล้วอย่าเพิ่งรีบออกไปนะคะมาดูแอดสรุปผลให้นะคะสถิติ ตัวเลขที่ออกวันอังคารนะคะชุดวินของเราจะเข้าบ้างหรือเปล่านะคะ รอติดตามตอนท้ายนะคะชุดนี้นะคะทีนี้เรามาดูตารางเลขวินของเราค่ะตารางเลขกำลังประจำวันอังคารหน้าตาแบบนี้นะคะเพื่อนๆสามารถเสิร์ชหาได้ใน Google เลยนะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้แต่ละวันจันทร์อังคารพุธจนถึงวันอาทิตย์หน้าตาจะไม่เหมือนกันนะคะตัวเลขชุดตัวเลขก็จะแตกต่างกันไปนะคะ แอดจะสอนจับตัวเลขเหล่านี้นะคะสำหรับนักลงทุนมือใหม่มองตารางแบบนี้ก็อาจจะงงนะคะเห็นเขาแชร์กันมาเห็นเพื่อนๆได้มาแล้วนำมาจับมาซื้อยังไงนะคะเรามาดูวิธีทำกันนะคะโดย แอดได้ทำการจับชุดวินสามตัวไว้ให้แล้วเพื่อที่จะไม่ได้เป็นการเสียเวลานะคะ วิธีการจับชุดวินสามตัวก็คือ นำตัวเลขในเนี้ยออกมาเขียนเรียงใหม่ก็ได้นะคะเพื่อนๆจะได้ไม่งงนะคะ เรานำมาเขียนไว้ ตามนี้เลยนะคะสามศูนย์ ห้าสี่ เจ็ด แปด หนึ่ง แบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็ทำการจับตัวเลขไปทีละสามตัวเท่ากับหนึ่งชุดนะคะ ชุดแรกก็จะเริ่มต้นด้วยสาม ศูนย์ ห้า นี่คือเลขสามตัว นับเป็นชุดที่หนึ่งนะคะ ชุดต่อไปเราจะจับเลขคู่หน้าก็คือ สามกับศูนย์ แล้วเปลี่ยนตัวท้ายเป็นตัวถัดไปแบบนี้ สามศูนย์สี่ นะคะ ต่อไปก็เป็น สามศูนย์เจ็ด นะคะ ต่อไปก็เป็น สามศูนย์แปด ต่อไปก็เป็น สามศูนย์หนึ่ง จนครบหมดแล้ว ตัวสุดท้ายคือเลขหนึ่ง เราก็มาเปลี่ยนตัวเลขชุดคู่หน้าค่ะ จาก สามศูนย์ แล้วก็มาเป็น สามห้า นะคะ ตัวถัดไปต่อจากห้าก็คือ สี่ สามห้าสี่ ค่ะ ชุดถัดไปก็จะเป็น สามห้าเจ็ด นะคะ ชุดถัดไปก็ยังเป็น สามห้า อยู่นะคะ ชุดคู่แรก คู่หน้านะคะ สามห้า แต่เปลี่ยนตัวหลังเป็น แปด แล้วก็ สามห้าหนึ่ง นะคะ หนึ่ง คือตัวสุดท้ายของชุด พอมาถึงหนึ่งแล้วก็คือเราก็จะเปลี่ยน เลขคู่หน้าใหม่ จาก สามศูนย์สามห้า เปลี่ยนมาเป็น สามสี่ นะคะ สามสี่ และเลขถัดไปก็คือ เจ็ด นะคะ ต่อไปเราก็ยึดคู่หน้าไว้ สามสี่ เปลี่ยนตัวท้ายเป็น แปด สามสี่แปด สามสี่หนึ่ง นะคะ แล้วก็จับวินถัดไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนมาถึงชุดสุดท้ายก็จะมาจบที่เลขสามตัวสุดท้ายคือ เจ็ดแปดหนึ่ง นะคะ วิธีการทำแบบนี้นะคะ ตัวเลขทั้งหมด เจ็ด ตัว เรามาจับชุดวินสามตัวจะได้ทั้งหมด สามสิบห้า ชุด ก็คือตัวเลขทั้งหมด สามสิบห้า ชุดที่เพื่อนๆจะนำไปลงทุนได้นะคะ เพื่อนๆนักลงทุนก็ อย่าทุ่มทั้งหมดนะคะ ทุกการลงทุนมีความเสี่ยง เลือกเอาเฉพาะตัวที่ชอบก็ได้นะคะ หรือว่า ได้คำนวณได้เลขเด่นเลขเด็ดมา เราก็มานำมาเทียบกับตารางของเรานะคะ สมมุติวันอังคารวันนี้ ได้เลขเด่นมาเป็นเลข แปดนะคะ เราก็มาดูใน ชุดตัวเลขของเราว่าอันไหนที่มีเลขแปดบ้าง เราก็เลือกไปซื้อเฉพาะที่มีแต่เลขแปดแบบนี้นะคะ ง่ายๆนะคะ ต่อไปมาดูชุดวินสองตัวนะคะ ชุดวินสองตัวทำง่ายๆมากเลย ก็คือจับ คู่ ไปทีละคู่แบบนี้นะคะ เริ่มจากเลขหน้าก็คือเลขสาม จับคู่กับศูนย์ สาม ห้า สาม สี่ สาม เจ็ด สาม แปด สาม หนึ่ง พอสาม เลขหน้าครบแล้ว ก็เป็นเลขศูนย์ต่อไปค่ะ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ทำจนครบหมดเลยนะคะ มาดูกัน สามศูนย์ สามห้า สามสี่ สามเจ็ด สามแปด สามหนึ่ง สามครบแล้วก็เป็นศูนย์นะคะ ศูนย์ห้า ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์หนึ่ง ต่อไปก็เป็นห้านะคะ ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าหนึ่ง และก็สี่ เจ็ด สี่แปด สี่หนึ่ง แล้วก็เจ็ดแปด เจ็ดหนึ่ง ตัวสุดท้ายคือแปดหนึ่ง จับชุดวินแบบนี้จะได้ตัวเลขทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ชุดนะคะ ที่เพื่อนๆสามารถนำไป เป็น แนวทางในการลงทุนได้นะคะ เพื่อนๆอย่าลงทุนทั้งหมดทีเดียวนะคะ ทุกการลงทุนมีความเสี่ยง ให้เลือกเฉพาะตัวที่ชอบนะคะ ตัวที่ชอบตัวที่ใช่ตัวที่เด่นตัวที่เน้นนะคะ ที่ได้มาก็นำมาเทียบกับตารางของเราได้นะคะ ทีนี้เรามาดูสถิติ ผลตัวเลขที่ออกวันอังคาร ว่าเข้ากับชุดตารางวินที่เราทำไว้ไหมนะคะ มาเริ่มดูกันเลย เป็นสถิติ ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำวันอังคารนะคะ เพื่อนๆสามารถหาได้ตาม Google นะคะ พิมพ์ว่าสถิติหวยออกวันอังคาร เขาก็จะมีย้อนหลังให้ดูแบบนี้นะคะ สามารถดูย้อนหลังไปได้หลายปีเลยนะคะ เรามาเริ่มที่ วันนี้หนึ่งมิถุนายนหกสี่นะคะ เก้าเจ็ดสอง ในชุดตัวเลขของเรามีไหมไม่มีนะคะ สี่ห้าก็ไม่มีนะคะ สี่สองสองเลขเบิ้ลไม่มีอยู่แล้ว หนึ่งเก้า ไม่มีนะคะ หกศูนย์สาม มี สองตัวท้ายนะคะ ศูนย์สาม นี่ สามเก้าไม่มี เก้าสี่ไม่มี แปดสี่มีนะคะ ต่อไป ใครจำเลขงวดนี้ได้บ้างคะ หน้าตาแบบนี้ ไม่น่าจะเข้านะคะ ตกใจกันหมดเลยนะคะ ไม่มี ต่อไป หกเจ็ด เก้าหกเจ็ด ไม่มีค่ะ หกสี่ ไม่มีค่ะ เก้าเจ็ด หนึ่งเก้าเจ็ดก็ไม่มีนะจ๊ะ ห้าเก้า ไม่มี สามหนึ่ง สามสามหนึ่งสามสามหนึ่งไม่มีแต่มีชุดสามหนึ่งนี่นะคะ สองสามไม่มี ห้าหนึ่งห้า หนึ่งห้ามีนะคะ เก้าสามไม่มี แปดเก้าหนึ่งไม่มีนะคะ มี ห้าสามสามห้า นี่นะคะ นี่ก็เป็นผลการ เทียบ สถิตินะคะส่วนมากก็จะเข้าสองตัวสำหรับวันอังคารนะคะ ไม่เข้าก็เยอะนะคะแต่ส่วนมากที่ไม่เข้าก็คือตัวเลขจะค่อนข้างแปลกๆหน่อยนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆก็ ทำสถิติไว้แบบนี้แล้วก็จำไว้วันอังคาร ถ้ามีสลากออกวันอังคาร เราก็พิจารณาตัวเลขที่ ไม่ได้อยู่ในชุดนี้ก็ได้นะคะ นี่ก็เป็นแนวทางในการที่เราจะจับไปลงทุนนะคะถ้าเราทำสถิติไว้แบบนี้ มีเข้าบ้างไม่เข้าบ้าง เพื่อนๆอาจจะทำเพิ่มอีกสักยี่สิบงวดก็ได้นะคะดูว่าผล เข้ากับไม่เข้าอันไหนเยอะกว่าถ้าไม่เข้าเยอะกว่าเราก็ใช้ชุดตัวเลขพวกนี้ไปตัดจากชุดตัวเลขที่เราได้ชุดเด่นมาก็ได้นะคะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวตอนท้ายแอดจะทิ้งรูปไว้แบบนี้นะคะให้เพื่อนๆได้ แคปเผื่อใครที่นำไปจับไม่เป็นก็ แคปรูปออกไปได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะถูกทุก หวยทุกหุ้นที่ลงที่เล่นนะคะ ลงทุนอย่างมีสตินะคะทุกหวยทุกหุ้นมีความเสี่ยงการลงทุนมีความเสี่ยงตัวเลขมีเข้าและมีหลุดนะคะ ได้แล้วก็เลิกนะคะ ได้แล้วเราก็เลิกแล้วก็พอนะคะ สั่งตัวเองให้ได้นะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.